สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา เก็บผักเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ <laughs> ทำงานสวนเสร็จแล้ว ได้เวลากินข้าวแล้วเนาะ นี่ ถอนเรดิชต้องรีบถอนไปกินเพื่อนๆ มันจะแก่แล้ว โอ้อันนี้มาใหม่ ดูหัวโคราบียาย ซื้อมาห้าสี่ต้น เหลืออยู่แค่นี้เองนี่ อันนี้ก็ จะรอดเลยไม่รอดเลย <laughs> อู้ ส่วนอันนี้ก็นี่เดี๋ยวยายจะเก็บไปให้แฟนยายกินแล้วนี่ เนาะ ขึ้นมาใหม่ เยอะแยะ เก็บผักเรดิชไปทำอะไรกินยายคิดว่าจะผัด หมี่หรือผัดไอ้นั่นนะผัดหมี่โคราชหรือผัด ผัดไทยอะนะที่เอามาด้วยเนาะ ช่วงนี้ช่วงกินอาหารสำเร็จรูป <laughs> อาหารสำเร็จรูปง่ายๆเออ ก๋วยเตี๋ยวยังไม่กินก่อนเก็บไว้ก่อนกลัวมันหมด กินผัดหมี่ก่อน มีผัดหมี่อยู่เดี๋ยวไปกินผัดหมี่อาหารนี้ถอนไปนี่ มีหัว เอาออกมา เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเก็บเอ่อ ใบนั่นหน่อย ใบกุ้ยช่าย นี่ถอนออกหมดแล้วนี่ โอ้ย นี่ไงขึ้นมาอีกแล้วยายฝังฝังไว้วันนั้นเรดิตนี่ ขึ้นเร็วอยู่ในนี้ขึ้นเร็ว เนาะ เดี๋ยวไปเอากุ้ยช่ายก่อน มา <laughs> มาตัดเอาในดง ดงหญ้า กุ้ยช่ายไปผัดไทยกิน นี่ สวยนะ ตัดไปให้มันขึ้นมาใหม่เอาไปคั้นส้มผักก็อร่อยนะ เนี่ยกระเทียมป่าจะรสชาติคล้ายๆอันนี้แหละแต่อันนี้ใบมันจะหนากระเทียมป่าใบเขาจะ บาง เขาจะกรอบอร่อยแต่รสชาติคล้ายๆกันเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆนะ ได้ยายขอไปกินข้าวก่อนจริงๆไข่ก็ต้องเก็บเนาะเดี๋ยวค่อยเย็นๆค่อยมาทำ เอ่อ ทำงานในสวนได้หน่อไม้ฝรั่งก็ลืมพาไปดูเมื่อวานตัดทุกวันตอนนี้มันร้อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาตัดหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ไปเก็บไข่เนาะนี่อย่าไปขอไปทำกับข้าวกินก่อน มา มาดูกัน ยายก็ยังไม่เคยผัดเนาะ แกะมาเมื่อกี้ฉีกซองมันขาด ผัดหมี่ เฮ้ย โอ้ย หกหมดละ อะไรนะ ไม่ใช่ ผัด เออ ผัดหมี่โคราช ก็บอกเอาน้ำใส่ ไอ้น้ำซอสใส่ จมกระนุยไงท้ากระนุยเรียกเฮ้ย แล้วก็เอาน้ำใส่สองขวดเขาว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกัน ไม่มีถั่วงอกนะ มีเท่านี้แหละ มา เอาน้ำใส่ไปแล้วสองขวด เขาบอกว่าเดี๋ยวน้ำเดือดแล้วก็ใส่เส้นเขาว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกัน ก็ใส่เส้นลงไปชุย อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ ก็อร่อยอยู่นะ นี่ได้แล้วเพื่อนๆ ไม่มีถั่วงอกนะคะ เสร็จ ถ้ามีถั่วงอกก็อร่อยเหาะเลยนะเพื่อนๆเนาะ นี่เพื่อนๆ เสร็จแล้ว โอ้ อร่อยนะ แต่น่าเสียดายได้น้อยไป <laughs> ห่อละสามสิบห้าบาทเท่ากัน สามห่อร้อยเท่ากัน แต่ว่าเสียดายได้น้อย เพราะว่าอันนี้มันไม่มีน้ำเนาะ ก๋วยเตี๋ยวมันมีน้ำ ไปกินกันก่อนที่มันจะเย็น สุดยอดเพื่อนๆ นานๆกินที ไป มีแค่นี้แหละวันนี้ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ มา เดี๋ยวยายขอคนตรงนี้ก่อนเด้อ เพราะว่าลมมันแรง โอ้โอ้โอ้ จับตัวเป็นก้อนแล้วของยาย มัวแต่ <laughs> มัวแต่ มัวแต่ หามุม <laughs> มัวแต่หามุม หามุม หา หาวิวสวยๆมาฝาก เอฟ ซี โอ้ย กุ้งตก เพื่อนๆ มา จับตัวเป็นก้อนเลย อืม มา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  กินเลยวันนี้ นี่นะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือบางอันนะ เส้นมันจะขาดแบบนี้ แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสนะ เส้นไม่ขาดนะ อือหือ นานๆกินทีเพื่อนๆโอ้ย อันนี้นะ เนี่ยพูดถึงอยู่เมืองนอก อร่อยเหมือนซื้อร้านเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่ายายตากินอะไรก็อร่อยหมด อยู่เมืองนอกได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ยายได้มาหลายห่ออยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่ายายซื้อที่ไหนเดี๋ยวยายต้องไปดูยี่ห้อก่อน ใช้ได้อยู่นะยี่ห้อนี้ ยายรู้สึกว่ามีอีกยี่ห้อหนึ่งยายกินวันก่อน มันสู้อันนี้ไม่ได้ แต่ดูซองดูอะไรของเขาน่าจะ ราคาแพงหน่อย ยายคิดว่ายายซื้อที่โลตัส คิดว่านะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปเก็บซองมาถ่ายรูปไว้ก่อนกลับเมืองไทยจะเอายี่ห้อนี้ อืม แดดออก โดนแดด ไม่ต้องเติมอะไรเลยยายเติมแค่ พริกกับ มะนาวเนาะเพื่อนๆรสชาติใช้ได้เลย ทุกทีทุกปีทุกปีเนาะยายไม่รู้จัก ยายนะโง่ ไม่รู้ว่าเขามีขนมจีนแห้ง ไม่รู้ว่า มี อะไรสำเร็จรูปสำเร็จรูปแบบนี้นะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยยาย ตอนมาอยู่ใหม่ๆ โอ้ยอยากกินมากเลยเนี่ย ผัดไทย ผัดหมี่ผัดไทย ผัดหมี่โคราชก็ ผัดไทยรู้จักมานานแล้วเนาะ แต่ผัดหมี่โคราชยายไม่รู้จัก รู้จักตอน เอฟ ซี ส่งมาให้กินเนี่ย ถึงรู้จัก ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เหมือนกัน เพิ่งรู้จัก อืม อืม แล้วไปอยู่บ้านยายที่เมืองไทยกลับไปเนาะ ไม่มีให้กินหรอกแบบเนี้ย แถวยาย แถวบ้านยายมันอยู่บ้านนอก บางทีก็นึกอยากกินเนาะ แต่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน อันนี้ดีมากเลยอะ เดี๋ยวนี้ยิ่งดีใหญ่เลยเนาะ อยากกินอะไรเห็นไหม สั่งเอาตามเฟซ <laughs> สั่งเอาตามเฟซ โอนเงินไม่ โอนเงินไม่เป็น ฝากเขาโอน อืม ยายเวลาสั่งของอะไรเงี้ย เวลาโอนเงินไม่เป็นก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้คนเขารู้จักโอน เด็กเล็กแดงรู้จักโอนกันหมดเนาะ ให้เงินเขาเขาก็โอนให้ ตอนแรกว่าน้อย กินไปกินมา อิ่ม ทำงานกลางแดด กลางแดดเนาะ ร้อนนะเนี่ย แต่มาอยู่ในร่มใส่เสื้อแบบนี้ หนาว อืม เพื่อนๆ อร่อยอะ บ้านนอก <laughs> บ้านนอก บ้านนอก สะดวกจริงๆเลย เดี๋ยวนี้สะดวกจริงๆเนาะ อยากกินอะไรก็สั่งมาไว้ มาไว้ ทำกินเอง แล้วมันก็อร่อยด้วยนะ อร่อยเหมือนร้านค้า บางร้านอะทำไม่อร่อยสู้ ทำสู้อันนี้ไม่ได้เลยนะ อืม วันเนี้ย มี มี เอฟ ซี คนหนึ่งน่ารักมากเลย บอกว่า สั่งก๋วยเตี๋ยวยายสิบห่อ บอกว่า เพื่อนเขาก็ขาย แต่อยากช่วยยายอุดหนุน <laughs> สั่งยายสิบห่อ แล้วมีการบอกว่า กินยี่ห้ออื่น เขาบอกว่า กินมาหลายยี่ห้อแล้ว สู้ยี่ห้อนี้ไม่ได้ โอ้ย บอกว่าขอบ ยายก็เลยบอกขอบคุณนะที่บอกยาย เพราะว่า ยายยังไม่เคยชิมยี่ห้ออื่น เคยชิมอยู่ยี่ห้อหนึ่ง อยู่ที่เยอรมันเนาะ เส้นมัน มันขาดอะ มันไม่เหนียวเหมือนเส้นนี้ อืม เนาะ <laughs> ห่อละสามสิบห้าบาท สามห่อร้อยนะคะ สนใจทักแชทมาได้จ้ะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ ผัดหมี่ไม่ได้ขาย ขายก๋วยเตี๋ยว อืม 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 เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกนิดนึง วันนี้ วันนี้เจอ เอฟ ซี น่ารักมากเลยอ่ะ เอฟ ซี ยาย อีกเจ้าหนึ่ง ตื่นมาแต่เช้า เพราะว่าเวลามันไม่ตรงกันเนาะ ตื่นมา มาเปิดดู คอมเมนต์ inbox น่ะ เปิดดู inbox เปิดดู บอก โอ้ย จะดูโทรศัพท์ สั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่ม สิบห่อ สั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่ม สิบห่อ โอน ว่าเงี้ย ไอ้สั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่มเส้นเล็ก สิบห่อ โอน เออ ว่าเงี้ย แล้วก็โอนเลย <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบว่ายายยังนอนอยู่เนาะ เวลามันไม่ตรงกัน พอยายมาดูคอมเมนต์ ยายก็ดูแล้วดูอีก เพราะว่าเขาเคยสั่งไปแล้วไง เขาเคยสั่งไปแล้ว อืม พอมาดูอีก มาอีก สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก สั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่มเส้นเล็กสิบห่อ โอน แล้วก็โอนมาเลย ยายก็ จ้องแล้วจ้องอีก ของเก่าแล้วของใหม่ ของเก่าแล้วของใหม่ อืม ยายก็ไม่ค่อยเก่งอะเนาะ เพิ่งจะขาย พอไปดูไป อะไรไปดูมัน ไปดู วันที่ที่เขาโอนอะนะ พอดู วันนี้ โอ้ ก็เลย อืม วันนี้ น่ารักมากเลยอะ ก็เลยบอกว่า โอ้ น่ารักมากเลยอะ ไว้ใจยายเนาะ แบบว่าไม่มีใครมาตอบแชทก็โอนเงินมา ยายว่างี้เนาะ ไม่มี ไม่มีใครตอบแชทก็ยังโอนมา เออ คือแบบว่าขอบคุณที่ไว้ใจเราเนาะ วันนี้ เขาก็บอกว่า กินกันทั้งครอบครัวเลย <laughs> อืม อ่ะ วันนี้กินผักไม่เยอะ วันนี้กินผักไม่เยอะเพราะว่า ของมันไม่เผ็ด ยามไม่มีไปคั้นส้มผัก ก็อร่อยเหมือนผักกาดเขียว กินอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่า ตอนนี้ผักเยอะ เอ้า หมด <laughs> กินผักไม่เยอะ <laughs> อืม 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 ผักชี อืม อืม เอาไปให้หมด เหลือยอดเขาเลยนะ ยายเอาไว้ไปให้ไก่ยายดีกว่า อืม ไป บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ที่เหมือนนั่งมอง อย่าลืมนะคะเพื่อน